สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการโปรแกรมจิต NLP กับดิฉันนุชรีจงปัญญาประพันธ์และ
พี่แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
ค่ะ
รายการของเราเนี่ยก็จะนำเสนอแง่มุมแนวคิดและความรู้ศาสตร์ NLP ค่ะ
ค่ะ
ศาสตร์นี้ชื่อเต็มๆว่า Neuro Linguistic Programming การใช้ภาษาการสื่อสารและจินตนาการโปรแกรมสมอง
อืม
และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรียนรู้เข้าใจจริงๆนะคะนำไปใช้อย่างถูกต้องเนี่ย
อ่า อืม
ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ลุกขึ้นมาควบคุมชะตากรรมของตัวเองแบบเต็มรูปแบบ
อืม
ไม่ต้องเที่ยวไหลไปตามน้ำตามสังคมอะไรก็ไม่รู้เราจะได้รู้ว่าจุดยืนของเราเป็นใคร
เนาะ
แล้วฉันเป็นใครคะ
วันนี้ เสื้อสวยนะคะพี่ แต่เอ๊ะหนูว่าคุ้นๆนะตัวเนี้ยหนูเคยเห็นมันอยู่ข้างล่างนะพี่นะ
<laughs> ไม่อยากจะบอก มันคือกระโปรง
อุ้ยอะ
วันนี้เสื้อหมด
เสื้อหมด
ดิฉันก็เลยแบบบอกกับตัวเองว่าไหนลองคิดแบบคอสตูมดูซิถ้าในกรณีนี้จะทำยังไง
อ่า อ่า
ฉันก็เอากระโปรงมาทำเป็นเสื้อ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยพอกระโปรงหมดเอากางเกงมาทำเป็นเสื้อ
ทำยังไงคะพี่
คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นว่าทำไมแขนข้างนี้มันมีลักษณะใหญ่อยู่ข้างนึง
อีกข้างหนึ่งเอานี่ทำเป็นอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะสะพายแล่งอะ
สะพายแล่งไงสะพายแล่งเนี่ยกางเกงแล้วข้างนี้กลายเป็นแขนข้างหนึ่ง
อืม
คอยสังเกตให้ดีๆนะจะมีบางวันที่ดิฉันจะทำอย่าคิดว่าคนอย่างแป๋วทำไม่ได้นะบอกซะก่อน
เพราะว่าพี่แป๋วได้สวมวิญญาณของคอสตูมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
คอสตูม เฮ้ยโคตรชอบเลยอ่ะ
เนาะ
มันได้ทำอะไรตามใจตัวเองไง
เออ
ถามว่าไปอยู่ในรายการอื่นเนี่ยเราก็ต้องเป็นในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็นแต่ตอนนี้ฉันเป็นแบบที่อยากเป็น
อืม เฮ้ยพี่มีเพื่อนนุชเขาดูรายการ
ว่าไง
เขาบอกทำไมรายการโปรแกรมจิต NLP อ่ะทำไมพี่แป๋วสวยจัง ทำไมพี่แป๋วไม่เห็น ขอโทษนะพี่แก่เหมือนตอนอยู่ในทีวีเลยอ่ะ
อะไรอะไร ไอ้คำว่าแก่นี่มันโหดร้ายมากเลยนะ
เนาะ
โหดร้ายอ่ะ
จริงๆแล้วพี่แป๋วไม่แก่
ไม่แก่แต่แก่มากอะไรเงี้ยขอบคุณ
โอเค
แล้วเข้าเรื่อง
อ่ะเข้าเรื่องวันนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะเทปวันนี้ขออนุญาตว่าเป็นความรู้ให้ตัวเองด้วยนะคะพี่แป๋วนุชเคยได้ยินคำว่า passion
อ่ะ
อ่ะคนส่วนใหญ่มักจะพูดเฮ้ยทำอะไรจะให้ประสบความสำเร็จต้องทำตาม passion ของเรา
passion ใช่
ไอ้นู่นก็ passion ไอ้นี่ก็ passion passion มันคืออะไรคะพี่
เริ่มต้นจากคำว่า passion ก่อน passion นี่คือสิ่งที่เราเนี่ยมีความรู้สึก
อืม
หลงไหล
อืม
มีความสุขเวลาทำแล้วก็แบบโอ๊ยลืมวันลืมคืนอยากจะตื่นขึ้นมาเร็วๆแล้วมาทำแล้วไม่รู้เบื่อค่ะ
อืม อ่า อ่า
แล้วพอยิ่งทำนะมันยิ่งสร้างสรรค์ต่อยอดมันมีความสุขไม่เอาตังค์ก็ได้แต่ฉันอยากทำ
เออ อ๋อ
เช่นใครบางคนเนี่ยชอบปักกอติส
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกไม่รู้ปักไปทำไมปักจนเต็มบ้านละ
เออแต่ก็ยังปักอยู่
ใช่ไหม เขาก็ปักไปเรื่อยๆพอเห็นลายใหม่ๆก็ปักแล้วแถมลายเนี่ยถ้าเอาลายอดีตกับลายปัจจุบันมาดูนะคะลายอดีตก็จะเป็นลายมุ้งมิ้งอะค่ะ
อ่า
ลายปัจจุบันมันขยายเป็นความซับซ้อนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาพัฒนามันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ขายไม่ได้ได้สตางค์อะไรนี่คือ passion คือทำแล้วมีความสุข ทีนี้ถ้าในแง่ของอาชีพมันก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นว่าแล้ว
อ๋อ
แล้วถ้าอาชีพแล้วมาบวกกับคำว่า passion มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยิ่งหายากขึ้นไหม
ใช
สมมุติว่าฉันชอบปักกอติสแล้วทำยังไงให้ฉันมีกินฉันปักจนมือหักเลยนะก่อนจะผ่อนรถได้คันหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
่ เออ นั่นน่ะสิเหมือนเคยได้ยินคำว่านักเขียนไส้แห้ง passion คือนักเขียน
แต่ไม่มีตังค์แล้วจะอยู่ยังไง
อ่ะแต่พอเอาไปเป็นอาชีพใช่แล้วไม่มีตังค์อะทำยังไงอะพี่
นี่ใจเย็นๆคำว่านักเขียนไส้แห้งคือคำโปรแกรมสมองอีกหนึ่งคำนะคะ
คะ โอ้โหตายละ
เราเรียน NLP เราต้องระวังชุดโปรแกรมคำว่านักเขียนไส้แห้งถูกโปรแกรมมาจากใครก็ไม่รู้ไม่มีตัวตน
เออ อ่ะถูก
คืออย่างนี้นักเขียนสมัยก่อนอะสมัยโบราณอะ
อ่ะ
เขาก็ไม่ได้ค่าตอบแทนเยอะ
อืม
ก็เลยชื่อว่าไส้แห้งไม่มีตังค์
อ่ะ
ไอ้ความเชื่อนี้ถูกสืบทอดกันมาระวังนะเป็นนักเขียนอะไส้แห้ง
อ๋อ
กลายเป็นผังความเชื่อ
อ่าฮะ
ปัจจุบันความเชื่อนี้ข่าวดีคือเปลี่ยนไปนักเขียนรวยค่ะเห็นพวก
รวยมากค่ะ
best seller มา
อ่า
เห็นพวกที่แปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกป่ะ
อ่า
ยอดรายรับเนี่ยไม่รู้ตั้งกี่ล้านนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นโปรแกรมเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะ
อืมต้องโปรแกรมใหม่
นักเขียนถูกค่ะนักเขียนไส้แห้งคือภาพของอดีต
อือฮึ
แล้วเราก็เลยไม่จำเป็นต้องส่งต่อคำนี้อุปมาอุปไมยล้วนแล้วแต่คือเรื่องที่โปรแกรมมันเขียนโปรแกรมในสมองของมนุษย์ให้กลายเป็นฐานหลักของความเชื่อ
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้คำพวกนี้เราก็ต้องระวังมันสืบทอดมรดกได้ด้วยนะโอเคกับเรื่อง
อืม เหรอ
passion
อ่า passion ค่ะพี่
คือเวลาเราเอาคำว่า passion มาบวกกับอาชีพก็จะเกิดคำถามว่าถ้าฉัน passion ฉันหลงไหลมันอะแต่ถ้าฉันไม่ได้ตังค์ฉันไม่มีบ้านฉันไม่มีรถ
เออไม่มีจะกินด้วยเออ
แล้วฉันจะอยู่ยังไงฉันไม่มีจะกินฉันจะอยู่ยังไงอี passion
เออ
บางคนก็มาตั้งคำถามว่าเฮ้ยพี่หนูโคตรชอบว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจอะแล้วหนูจะทำยังไงไอ้ passion แบบนี้หนูไม่มีกินแน่
อืม
แต่รู้ไหมว่าเวลาคนที่เปิดมุมมองกว้างออกไปอะเขาเห็นอะไรแล้วแกเคยเห็นนักกีฬาทีมชาติป่ะนักกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาระดับโลกป่ะรวยป่ะ
เออเออ
passion ตีเทนนิสอย่างเงี้ย
เออ
passion ตีกอล์ฟอย่างเงี้ย
เอ อ
passion พริตตี้สนามกอล์ฟไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เห็นไหมหรือบางคนแบบเฮ้ยฉันชอบว่ายน้ำมากเคยเห็นโค้ชและครูฝึกว่ายน้ำป่ะมันมีกันระดับโลกระดับประเทศ
เออเออเออ
passion ไม่ passion ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าอาชีพที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยพี่มันไม่ใช่ passion อะ
อันเนี้ย
มันเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ
หลายๆคน เข้าใจเลยเข้าใจคือพี่แป๋วเป็นอีกหนึ่งคนที่ผ่านสภาวะนี้มาเหมือนกัน
อ่า อือฮึ
คำว่าอาชีพเนี่ยก็คืออาชีพแต่พอเป็นอาชีพที่หัวใจรักด้วยมันดูเป็นโจทย์ที่ยากแล้วตกลงฉันรักอะไรแล้วสิ่งที่ฉันรักเนี่ยมันเป็นอาชีพหลักของฉันได้จริงหรือเปล่า
อืม
แล้วพอเราคิดเราก็แบบ passion ฉันมีตั้งหลายอย่างเนี่ย
เออมันมีหลายอย่างได้ด้วย
จริงๆหลายอย่างก็ฉันชอบอย่างนี้แล้วฉันชอบแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วตกลงอันไหนคืออันของฉัน
เออ
กลเม็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เอาโปรเจคเตอร์มาโปรเจคเตอร์ไหลมา
กดปุ่มด้วยค่ะพี่
โปรเจคเตอร์
ไฮเทคมากค่ะ
ปรบมือต้อนรับโปรเจคเตอร์ อีนี้ก็บ้าตามไปด้วยนะ
อ่ะ
คือเราไม่มีไงอุปกรณ์ไฮเทคเราก็เล่นแบบนี้เลยก็แล้วกัน
จ้ะ เออ
พี่แป๋วเอาประสบการณ์จริงของตัวเองเลยนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราไล่ล่าหา passion ของเราอะค่ะพี่แป๋วใช้วิธีกลเม็ดศาสตร์ปืนกล
โอ้ย
เอามาเขียนเรียงเลย
ศาสตร์ปืนกล
เขียนเรียงเลยนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เราอะอยู่ในความสนใจลำดับต้นๆเรียงลงไปเลยแล้วทำทุกอย่างกดให้สุด
อืม อืม กดให้สุด
ใช่ค่ะคืออะดูนะ
อ่ะ
ทั้งหมดเนี่ย ล่าสุดเนี่ยคือจะบอกว่า passion เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตามเวลาด้วยอะค่ะ
มันเปลี่ยนได้ด้วย
มันเปลี่ยนได้ด้วยสมมุติว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่น passion ของเราอาจจะแบบว่าฉันอยากจะเป็น K-pop เป็นนักร้องนักแดนซ์
อ่า
พอเวลาที่เราโตขึ้น passion รูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนได้ด้วยนะคะเราก็ต้องคอยตามเขาดีๆ
อืม
อย่างกรณีของแป๋วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเหตุเพิ่งจะเกิดเลยแป๋วกำลังไล่ตามหาสิ่งที่เป็นที่หนึ่งของชีวิตที่ตัวเองจะทำให้จริงจังจากวันนี้ไปจนวันตาย
อือหือ
passion ที่แป๋วกำลังไล่ล่าเป็นก้อนระดับมหึมาย้ำเพราะแป๋วจะทำจนวันตายและทำให้เป็นที่หนึ่ง
อืม
ก้อนใหญ่แล้วนะคะ
อือหือ
ทีนี้พอนั่งถามตัวเองว่าแล้วตกลง ความต้องการหลักคือ passion ฉันคืออะไรมันมีเยอะมากอะค่ะ
อือหือ
แป๋วนี่เป็นคนรักสวยรักงามมากสิ่งหนึ่งที่ทำมาแล้วเจ๊งแล้วเจ๊งอีกแต่ยังคาอยู่ในหัว
อืม
แล้วยังต้องการจะเห็นภาพนั้นสำเร็จคือหนึ่งการเป็นเจ้าของร้านทำผม
อืม
แป๋วไปเรียนทำผม
อ่าฮะ จริงจังเลย
ไปเรียนจริงจังเลยค่ะกดให้สุดนี่คือกดให้สุดแป๋วไปเรียนทำผมจริงจังเป็นเวลา5เดือน
โอ้
สัปดาห์ละ5วัน
โอ้
เรียนตอนเช้าถึงตอนเย็นปุ๊บเสร็จแล้วไปเข้าช่อง9ทำงานต่อเป็นอยู่อย่างนี้5เดือน
อ่า อ่า
จนจบรับประกาศนียบัตร
อ่า
5วันสุดท้ายตอนจบถึงได้เรียนรู้ว่าอ้าตายละฉันมาจนสุดทางละ ฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้าของร้านทำผมจริงๆหรอก
อ้าว
เราจะเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยค่ะข้างในของเราอ่ะจะบอกเราแต่เราต้องไปปฏิบัติแล้วกดให้สุดก่อนนะไม่ใช่นั่งคิดฟุ้งๆกลางอากาศถ้าคิดฟุ้งๆกลางอากาศเนี่ยคุณจะไม่ได้คำตอบเพราะว่าสมองเราทำงานแบบนั้น
อืม ไม่ใช่หมายความว่าเรามี passion หลายอย่างเรียงหนึ่งสองสามวันเนี้ยฟุ้งเรื่องแรกอยู่อยากเปิดร้านทำผมอยากเรียนทำผม
ไม่ เออ
เราก็ฟุ้งฟุ้งฟุ้งนั่งฟุ้งนอนฟุ้งของเราไปเรื่อยๆอยากเปิดร้านทำผมอยากเปิดร้านทำผมอยากเปิดร้านทำผม
อ่ะ
อีกสักพักความคิดที่สองมาอยากผลิตครีม ทิ้งร้านทำผมไป
คือนุชกำลังจะบอกว่าถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ลงมือปฏิบัติ
ยังไม่ได้ทำอะไรสมมุติว่าก็แค่คิดอะว่าอยากมีร้านทำผมแต่ยังไม่ได้ไปโรงเรียน
โอ้ไม่ได้ค่ะ
แต่แล้วนั่งนั่งนอนนอนคิดคิดเรื่องร้านทำผมสักพักเฮ้ยไอเดียใหม่บรรเจิดเว้ยอยากทำครีมทิ้งร้านทำผมไปซะ
no สมองมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะระเบิดไอเดียให้เราเรื่อยๆพอเราตั้งคำถามว่า passion ของฉันคืออะไรสมองมันก็จะโยงใยไปหาคำตอบว่ามันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นมันจะงอกฟุ้งงอกฟุ้งตลอด
อืม
จนกว่าคุณจะเริ่มเอามาเรียง
อืม
เรียงแล้วทำแล้วกดให้สุดเหมือนที่แป๋วทำนี่5
อืม
เดือน5 เดือน
5 เดือน
กดสุดแล้วรู้ว่าไม่ใช่มันยังไม่จบ
กดสุด อ่า
มันก็มีโจทย์ต่อมาก็คือ แป๋วเป็นคนรักสวยรักงามนะคะแป๋ว
ค่ะแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะแป๋วก็เลยบังเอิญก็มีคนมาชวนไปร่วมธุรกิจรับผลิตครีมทุกชนิด
<laughs> อืม จ้ะ
แป๋วก็สนใจ เพราะว่ามันอยู่ในข่ายความสนใจข่าย passion ของเรา
อืม
แป๋วก็รับงานค่ะ แล้วแป๋วจ่ายตังค์ทำเว็บไซต์ด้วยนะ
อืม
แล้วแป๋วจ้าง AdWords Google ด้วยให้ขึ้นหน้าหนึ่ง
อืม
โอ้โห ไปสุดเหมือนกันโทรศัพท์มานี่กระหน่ำจนแป๋วไม่ไหวในแต่ละวันแป๋วต้องปิดมือถือแล้วปิดไลน์เชื่อปะ
อ้อ
แต่แป๋วได้รับคำตอบว่านี่ก็ไม่ใช่
อ้าว
ระหว่างทางเราจะค้นเจอเมื่อเราทำให้สุดยังไง แป๋ว เอางี้แป๋วเริ่มก่อนเดี๋ยวมองข้ามไปเอาให้ละเอียดเลยไหนๆก็คุยเรื่องนี้ละ
อ่า อ่า
ตอนไปเรียนทำผมแป๋วได้รายละเอียดเพิ่มเติมมาจากในชีวิตจริงที่ไม่ใช่ความฝันนะคะว่าการที่เราจะทำร้านทำผมเนี่ยค่ะเราต้องอยู่กับลูกค้าจนร้านปิดนะแล้วแป๋วค้นพบว่าทั้งอาจารย์ของแป๋วเองที่เขาไปเปิดร้านทำผมหรือว่าเพื่อนๆที่ไปเปิดร้านนะคะลูกค้าอยู่เที่ยงคืนผมยังไม่เสร็จคุณยังไม่ได้นอนนะ
อืม
บางวันเนี่ยถามอาจารย์อาจารย์กินข้าวแล้วยังบ่ายสามยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าลูกค้าทำผมต่อเนื่องคุณไปนั่งกินข้าวไม่ได้นะ
อืม
ซึ่งโครงสร้างคำภาพในฝันของแป๋วเนี่ยแป๋วต้องควบคุมเวลาได้อะค่ะ
อืม
แป๋วต้องอาทิตย์ตกดินตอนที่แป๋วอยู่ที่บ้าน
อืมอันนี้ตกดินอยู่คาร้านเลย
ไปตกดิน ถูกต้องมันไม่ตอบโจทย์เราเห็นไหมคะเราเริ่มตัดออกจากโปรแกรมละ
อ่า ค่ะแล้วอันเนี้ยแหละไอ้ผลิตครีมนี่น่าจะง่ายนะน่าจะพระอาทิตย์ตกดินที่บ้านได้นะ
ซึ่งเรื่องฮามันอยู่ตรงนี้พี่แป๋วถึงได้บอกไงคะว่าเราต้องกดให้สุดเพราะว่าในความฝันเรามันไม่เหมือนความจริงพี่แป๋วได้เผชิญความจริงหนึ่งเรื่อง
<coughs> อ่า
ลูกค้านั้นเราออกไปเจอนะคะเราก็ต้องออกไปเจอลูกค้า
ถูกค่ะ
แล้วพี่แป๋วถนัดตอนเช้าลูกค้าถนัดตอนเย็นแป๋วต้องตัดทุกอย่างออกเพื่อไปพบลูกค้าตอนเย็นนะคะ
อ๋อ
มาชนกับ sub modality งานในฝันของตัวเองเข้าตรงที่ว่า ฉัน ไม่ชอบมีเจ้านายไง แต่พอแป๋วมารับผลิตครีมลูกค้าในวงเล็บข้างหลังว่าเป็นเจ้านายเห็นไหมเขาถนัดตอนบ่ายแป๋วต้องไปตอนบ่ายให้เขาตลอดเวลาที่แป๋วเดินทางไปสิ่งที่แป๋วรู้สึกคือจิตใต้สำนึกมันจะบอกเราเขาบอกเป็นคำไม่ได้เขาจะบอกด้วยความรู้สึก
อ๋อ อืม
แบบคืออึดอัดและบีบหัวใจตลอดเวลา
เราก็ต้องตามให้ทันอีก
ต้องตามอารมณ์ให้ทันเขาพูดเป็นคำไม่ได้จิตใต้สำนึกเราอะนะคะมันจะมาเป็น
อ่า อือหือ
emotion เป็นความรู้สึก
อืม
เพราะฉะนั้นตลอดเวลาแบบอึดอัดใจมากแป๋วก็เลยพุ่งเข้าหาคำตอบว่าความอึดอัดใจเนี้ยมันมาจากตรงไหนมันคืออะไรนัก
อืม
NLP ทุกคนต้องตามจิตใจตัวเองให้ทันนะคะ
เอ้พี่แล้วอย่างเงี้ย ในกว่าเราจะรู้ในแต่ละข้อในแต่ละอย่างว่ามันใช่ passion ของเราจริงๆไหมเราลงทุนเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เสียตังค์เสียเวลาเสียแรง
กติกาคือกดให้สุดไงคะ
เออ
ถ้าคุณไปไม่สุดคุณจะไม่ได้คำตอบที่ชัดคุณจะลังเลคุณจะวนกลับมาคิดใหม่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณไปให้สุดแล้วคุณตัดใจจากมันว่ามันไม่ใช่คุณจะไม่มีวันหันหลังกลับมาอีก
อ๋ออันนี้ก็คือรู้แล้ว
มัน รู้แล้วนี่มันไม่ใช่
ไอ้ร้านทำผมนี่มันจะไม่มีในหัวเราอีกแล้วไอ้ทำครีมนี่มันจะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีละมันจบ ไม่มีละพี่แป๋วกลับมาคือแต่พี่แป๋วสังเกตนะคะว่าพี่แป๋วอึดอัดก็จริงแต่ยังเดินไปพบลูกค้านี่คือไปให้สุด
อ๋อ อ่ะ
เราก็ไปพบเขาไปคุยกับเขาไปให้สุดแล้วเราได้คำตอบคำตอบคืออยู่ในหัวใจเราเลยว่าแบบกลับมาปุ๊บโทรศัพท์กลับไปยกเว็บออกเลยนะคะ AdWords Google หยุด Active เลยค่ะ
อ่าอ่านี่คือหยุดแล้ว
จบหยุดเลยได้คำตอบสุด
หยุดไปเลย
ได้คำตอบสุด
อ๋อ
ถามว่า เสียดายไหมไอ้นี่ค่าใช้จ่ายแสนกว่าบาทไปเรียนทำผมพร้อมกับเวลาอีก5 เดือน
อ่า
ไอ้นี่สิริรวมแล้วทั้งค่าโฆษณาและทำเว็บทั้งหมด 35,000 เสียดายไหม
เออ เออ
เสียดายมากค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรา
แต่มันคุ้มนะ
มันคุ้มเพราะคุณต้องไปให้สุดเราต้องการคำตอบ
เออ เออ อ่าฮะ
มาเหลืออันสุดท้ายเรื่อง NLP
ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่ง passion แป๋วก็งงว่าทำไมแป๋วถึงเอามันมาเรียงไว้หลังสุด ทั้งที่จริงๆสิ่งนี้แป๋วไม่ได้สังเกตเลยว่าแป๋วนึกถึงมันตลอดเวลาแป๋วไม่เคยลืมเรื่อง NLP ไม่เคยลืมเรื่องคลาสสอน
อืม
แป๋วเห็นทุกอย่างในโลกเป็น NLP อะแล้วเวลาที่แป๋วคุยกับคนน่ะระบบการสอนมันจะออกมาเป็น
อืม
automatic เพราะฉันเป็นวิทยากรสอนด้านนี้มันถูกโปรแกรมไว้
อ่า อ่าค่ะ
แป๋วไม่เคยความสนใจเลยนะแต่ในที่สุดแป๋วโฟกัสสุดท้ายมันเหลือที่ NLP
อืม
รู้ไหมว่าสิ่งนี้แป๋วก็เลยเพิ่งสังเกตอารมณ์ตัวเองตอนเดินให้สุด แป๋วไม่เคยอึดอัดใจเลยเวลาที่เรากำลังทำรายการหาหัวข้อมาสนทนาทั้งที่คนอื่นเขาอาจจะคิดว่านี่แกคิดหัวข้อสนทนาแกไม่หัวแตกตายเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
แต่แป๋วกลับรู้สึกว่าไม่เลยมันพรั่งพรูแป๋วไม่เคยอึดอัดใจแป๋วคิด8หัวข้อใน2ชั่วโมงเองนะเรื่องการสนทนาของเรา
อ่า นี่
มันเป็นความรู้สึก flow ลื่นไหลแรงดึงดูดดีมันใช่เลยอะ ถามว่าถ้าแป๋วไม่ไปสาดปืนกลมาก่อนหน้านี้จะรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุด แป๋วจะไม่รู้และยังหมุนงมโข่งอยู่นั่นแต่ตอนนี้คำตอบชัดมาก
อืม อืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้เราถึงมาเจอกันในรายการนี้แล้วเจอได้อย่างต่อเนื่องแล้วทำไมคลาสอบรมถึงเปิดแล้วตอนนี้คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืมอืม อืม
โปรเจคเตอร์
เก็บค่ะปรือ
ปรื อัตโนมัติมาก
จ้ะ
ตังไม่มีไงเราก็ใช้กระดานไปก่อน
ค่ะ เนาะ
ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้โฟกัสในหัวของเราพอเราหา passion เราเจอหาสิ่งที่ใช่เจอนี่สรุปว่าเรียงลำดับในหัวก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าวิธีการหา passion คืออะไร
อืม
ขออนุญาตย้ำ
อ่ะ
1ศาสตร์ปืนกล2 ไปให้สุด
ค่ะ อืม
แล้วจิตใต้สำนึกเราเนี่ยจะตัดตัวเลือกออกเหลือสิ่งสุดท้ายที่ใช่มันจะคมที่สุด
อืม
ความคมที่สุดเนี่ยสมองเราจะทำงานอย่างนี้ค่ะ มันจะเหมือนเลเซอร์เฉียบคมอะเลเซอร์เนี่ยมันคมมากมัน กรีดเพี้ยอย่างนี้เลยนะ
อืม
สมองเราก็เป็นอย่างนั้น
อืม
พอเราไม่เหลืออะไรให้มันฟุ้งฟุ้งฟุ้งพลังจะถูกรวบรวมไอ้ที่ฟุ้งเนี่ย
มามุ่งมาอยู่สิ่งเดียว
เหลือชุดเดียวคมมาก
อ่า
ข้อมูล NLP ทั้งระบบที่เคยไปร่ำเรียนมาเนี่ย3 ปีที่เคยสอนเคยเรียนประสบการณ์ทุกอย่างถูกกระชากขึ้นมาไว้ในหัวค่ะ
อืม
มันรวมตัวหมดเลยมันทำให้เราเกิดอาการเรียกว่าระเบิดพลังตูม
เหมือนเซนเซย่าเลย
มันจะสร้างสรรค์แล้วพลังงานมันจะมาเนี่ยเหมือนเวลาที่เราคุยกันนะการเชื่อมโยงในหัวเราจะพวกเพี้ยพวกเพี้ยเป็นเส้น
อ่า
NLP พวกพวกพวกตลอดเวลาเลยนะ
อ่าฮะ
หรือเวลาอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันก็จะถูกดีจากเฮ้ยอันนี้เราต้องเอาไปเป็นคลาสเฮ้ยอันนี้เราต้องไปฝึกนักเรียน
อืม
เฮ้ยใช่นักเรียนยังไม่รู้เรื่องพวกนี้เราต้องฝึกให้เขาปฏิบัติอย่างนี้
อืม
ระหว่างที่เราคุยกันน่ะในหัวส่วนหนึ่งของพี่แป๋วอะมันมีภาพของห้องอบรมของเรานะเราต้องดีไซน์ว่าเราอะ
อืม
จะมีคอร์สอะไรมันซ้อนแต่มันจะเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด
อ่า
เรื่องที่พูดเรื่องที่สอนเรื่องอะไรอะมันคมมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นข้อดีของการที่เราหา passion เราเจอ
อ่า
มันทำให้คุณระเบิดพลัง เต็มพิกัดและแรงดึงดูดอย่างนี้เลยค่ะฟึบฟับฟึบฟับเห็นไหมเรายิงเทปออกไปเกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์เข้า
อ๋อ ใช่
เมื่อไหร่จะเปิดคอร์สคะอะไรทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไร
ค่ะ
การระเบิดพลังของเราแล้วสร้างแรงดึงดูด
อืม อืม
เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยจะคุยเรื่องแรงดึงดูดให้ฟัง
อืม
ว่ามันเป็นผลจากการระเบิดพลังของเรา
อืม
อ่ะมีอะไรจะถามเรื่อง passion อีกไหม
เรื่อง passion น่ะไม่มีแล้วแหละ
เอ้ยทำไมแกเข้าใจเร็วจัง
ก็กระจ่าง เดี๋ยวนะนุชอะพอคุยมาถึงเรื่องเขาเรียกอะไรนะนักเรียนของพี่แป๋วอะ นุชได้รับสายโทรศัพท์
ทำไมคะ
บ่อยด้วยนะ
ทำไมหรอ
เขามักจะถามว่า
เขาด่าฉันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวฟังหนูก่อน
อ๋อค่ะ
เขามักจะถามว่าจำเป็นไหมคะที่จะต้องไปเรียนกับครูฝรั่งเพราะว่าเวลาที่เขาเหมือนแบบมีใครแนะนำเขามาหรือว่าเพื่อนเขาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเนี่ยฉันไปเรียนกับ
อ๋อ
เป็นฝรั่งเฮ้ยเนี่ยคอร์สเนี้ยเป็นฝรั่งน่าสนใจมากเลย
เธอท่าเหมือนฉันเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะเธอก๊อปแบบฉันไปหมดแล้วนะอ่ะต่ออ่ะ
<laughs> เอาเหรอ อาจารย์ เขาถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องไปเรียนกับฝรั่งหรือว่าต้องไปเรียนที่เมืองนอกเพราะตัวเขาเองเนี่ย ภาษาอังกฤษไม่แตกฉานนะคะพี่
อ๋อ
ถ้าไม่เรียนกับฝรั่งเนี่ยจะเข้าใจไหมจะเอามาใช้ได้ไหม
เออพี่แป๋วเข้าใจนะ
เออ
จะเรียนกับฝรั่งดีไหมคำถามคือแล้วแกฟังเขารู้เรื่องปะล่ะ
อืม เออนั่นดิ
ถ้าฟังรู้เรื่องอยากเรียนก็ไปเรียนเอาล่ะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขอสารภาพอย่างหน้าด้านๆเลยนะ
หืม
เคยไปนั่งเรียนกับฝรั่งเหมือนกัน แล้วโง่ไม่ใช่เขาโง่
อุ้ย
ฟังไม่รู้เรื่องคือพี่แป๋วเป็นคนที่ไม่ได้แตกฉานภาษาอังกฤษ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้มีความฝันว่าฉันจะเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกดูถูกตัวเองที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะบอกซะก่อน
อืม อืม
happy มากงูปลาปลาแต่ว่าตอนแรกที่เราเข้ามาในวงการเนี่ยสัมมนา
อืม
NLP เนี่ยค่ะ ก็มีอาจารย์ฝรั่งมาสอน
อืม
ได้รับสื่อนี้มาเหมือนกันว่ามีอาจารย์ฝรั่งเราควรไปเรียนกับฝรั่งได้ใบ certificate จากฝรั่ง
อ่า
แล้วมันดูดีเวลาที่แกติดใบ
เฮ้ยดูเท่อะ
cer ไว้เนี่ย แล้วโอ้โหมันเยี่ยมมากเลยเพราะว่าคนอ่านไม่ออกดีดีรู้สึกดี
เออ เออ
แป๋วก็เข้าไปอยู่ในวงจรความเชื่อนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็พยายามตะเกียกตะกายก็จ่ายตังค์แพงๆเวลามีฝรั่งมานะคะ
อ่า
แล้วสิ่งที่ปรากฏชัดขึ้นในแต่ละครั้งคือแบบ ตัวเองก็แบบกระแดะไปนั่งหน้าสุดอะค่ะแล้วนั่งตาใสมากโง่ตาใสอะค่ะ
ตั้งใจสุดฤทธิ์ โมตาใส
ไม่รู้เรื่องคือยิ่งเขาพูดเป็นศัพท์เทคนิคมากเท่าไหร่อะค่ะเราก็ยิ่งมึนอะแล้วการตีความเราจะเพี้ยนด้วยนะ
อ่า อืม
ระวังนะ
อือฮึ
ถ้าอยู่ไม่ได้แตกฉานจริงๆเวลาเขาอธิบายอะแล้วเราตีความผิดเนี่ยเราจะมีระบบความจำอันนั้นที่มันพลาดแล้วอยู่กับเราเลยนะแล้วเราจะมาถ่ายทอดพลาดด้วย
อืม อ๋อ
แล้วมันเจ็บปวดเวลามองไปคนข้างๆอะค่ะคนข้างๆเขานั่งพยักหน้าอย่างนี้ เขาเข้าใจอะ
เขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้พี่
หรือว่ามันเก๊กพยักหน้าแต่จริงมันโง่เหมือนเราปะวะ
เออ <laughs>
ต ลอดเวลาแป๋วไม่มีสมาธิเลยนะ
อ่า
คือเพราะแบบฟังเขาไม่รู้เรื่องก็เลยแบบ จ่ายตังค์มันก็ตั้งแสนกว่า
อ่า
เราก็ต้องเอาอะไรสักอย่างกลับไป
อ่าสิ่งที่ได้คือ
ก๊อปปี้โครงสร้างพลังงานเขาแทน คือคนที่เขาเป็นวิทยากรทุกคนอ่ะจะมีระดับพลังงานโครงสร้างบางอย่างที่มันค่อนข้างสูง
เออ
เราก็เริ่มดูอ๋อเขาเดินแบบนี้ท่วงท่าเป็นอย่างนี้อ๋อเขาปล่อยมุกแบบนี้ฉันรู้แล้วเขาปล่อยมุกไม่ใช่เพราะรู้เรื่องนะคนข้างๆก็หัวเราะเมื่อกี้คนนี้กำลังปล่อยมุกอะไรสักอย่างอย่าลืมหัวเราะตาม
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไม่งั้นจะเห็นว่าไม่กลมกลืนนะบอกซะก่อน หัวเราะด้วย <laughs> ตบมือ <laughs> ขำ
อ่า
เราก็ดูเขาอ๋อจังหวะปล่อยมุกมีจังหวะหายใจ
อ่า
หายใจถี่หายใจแรงเดินแบบนี้รองเท้ามันวับเสื้อผ้า ใส่แหวนอะไรพี่แป๋วก็ดูค่ะ
อืม
นี่คือลักษณะของ NLP อีกแบบคือการ copy ความเป็นเลิศเราฟังภาษาไม่รู้เรื่องเราเอาความเป็นเลิศโครงสร้างมา
อ่า
ไอโครงสร้างนั้น copy ในหัวเหมือนกันเวลาเราขึ้นยืนพูดบนเวทีอ่ะ
อ่า
ก็จะมีแบบของครูที่เราไปเรียนมาซ่อนอยู่ในตัวเราแล้วก๊อปปี้แบบบางอย่างของเขาจังหวะของเขามาอยู่ในตัวเราด้วย
อ่า อ่า
ทีนี้กลับมาว่าแล้วสรุปว่าพี่แป๋วยังไงหรอก็ฟังไม่รู้เรื่องตั้งแต่วันนั้นก็เริ่มสำเนียกอะค่ะ
สำเนียก
คือยิ่งกว่าตระหนัก
ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์พี่แป๋วกลับมาตั้งคำถามว่า
อืม
แล้วฉันเข้าไปเรียนทำไมไม่รู้ตัวเองนึกไงว่าฟังไม่ออก
อืม อืม
อยากได้ใบ cert มาเป็น marketing อะค่ะ
อ่า
คือเวลาเราบอกว่าเราไปเรียนจบมาจากดรเมลกริลมันเท่มากเลยเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าใครคือเมลกริลแต่เรารู้
อ่าผู้เชี่ยวชาญระดับโลก
เขาเก่งมากเรื่องเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วเขาเป็นนักเขียนด้วย
อ่า
ใครที่อ่านเกี่ยวกับเรื่องของ Master Secret อะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้
อืม
แล้วมันเหมือนกับ แบบทำเพื่อ marketing ใช่ป่ะ
อืม
ก็คือก็โกหกว่าเรารู้เรื่องแต่จริงเราไม่รู้เรื่องอะ
<laughs>
แล้วแป๋วก็กลัวว่าวันหนึ่งอะความลับไม่มีในโลก
อ่าฮะ
วันหนึ่งถ้านักเรียนของแป๋วอะมาเห็นแป๋วคุยกับฝรั่งแล้วแป๋วคุยไม่รู้เรื่องนักเรียนจะตั้งคำถามว่าแล้วมันไปเรียนจบจากฝรั่งได้ยังไง
ถูก
ใช่ไหมคะนักเรียนเขาก็ไม่ได้โง่ไง
อ่า
แล้วแป๋วก็ไม่อยากเจอคำถามนั้นแป๋วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรายอมรับตัวเองดีกว่า ถ้าเราเรียนกับเขาเราไม่รู้เรื่องเราก็หัดเรียนรู้
อืม
แบบที่เราจะรู้เรื่องแป๋วก็เลยไปรวบรวมตำราทั้งหมดคือเรามีฐานความรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เราอยากรู้ให้ลึกมากขึ้นก็ไปตามหาตำราทั้งหมดเกี่ยวกับ NLP นี่แหละ
อืม
เรียงเป็นตับเลยที่ห้องเนี่ยนุชขึ้นไปนุชก็คงจะเห็นอยู่นั่นคือตำราชีวิตเลยนะ
เห็นค่ะ ค่ะ
อ่านแต่ละเล่มเนี่ยอย่าท่องเลยว่ามันกี่รอบพี่ป๋องจำไม่ได้เลยว่ามันเยอะมากแล้วอ่านวนอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
แล้วนำไปปฏิบัติปรับใช้ปฏิบัติปรับใช้อยู่อย่างนั้นเป็นปีๆเลยจนในที่สุดเมื่อเรานำไปใช้ปุ๊บมันจะเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเรียนรู้ค่ะ
อืม อืม
พอเชื่อมโยงไปนานๆเข้าเราจะเริ่มรู้ว่าเรามายังไงเราจะถ่ายทอดยังไงเราก็เริ่มคิดหลักสูตรแบบฝึกหัดออก
อืม
ทำยังไงให้คนเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจ
อืม
ใช้ภาษายังไงให้เขาเห็นภาพเหมือนที่เราเห็น
อืม
แต่ว่าแป๋วอาจจะช้าหน่อย เพราะเสือกไปต้องใช้ประสบการณ์จริงของตัวเอง
อืมไปทดลองก่อน
ไปทดลองทีนี้คำถามคือแล้วไปเรียนกับครูภาษาไทยดีไหม
อืม
เฮ้ยขึ้นชื่อว่าครูที่เขาลุกขึ้นมาสอนนะเชื่อไหมว่าเขาเก่งทุกคน
อืม
แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องของจริตของคนที่จะไปเรียน
อืม
จริตแปลว่าวิธีการสอนของคนนี้ฉันรู้สึกมันใช่รับได้และเข้าใจเขาเรียกจริตถูกจริตกับอาจารย์ท่านไหนก็เลือกเรียนกับอาจารย์ท่านนั้นแล้วทุกคนมีความเก่งในแบบตัวเอง
อ๋ออย่างนี้แปลว่า NLP มันไม่มีหลักสูตรตายตัวเหมือนเรียนกอไก่ขอไข่
คือตัวเนื้อของ NLP เนี่ยอิสแก่นของมันเนี่ย
เนื้อเหมือนกัน อ่า
มันก็คือสิ่งที่พี่แป๋วสอน
แต่วิธีการนำเสนอ
วิธีการถ่ายทอดแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างพี่แป๋วชอบถ่ายทอดระบบแก่นของมันให้รู้เลยว่าทำงานยังไง
อ่า อ่า
จะได้ไปเข้าใจติดอาวุธสาธิตการใช้แล้วคุณเอาไปใช้เอง
อ่า เอาไปฝึกซะแล้วก็สามารถปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต่
ใช แต่บางสายเนี่ยเขาใช้ช่วงปลายเป็นการพุชพลังให้เราสาย
อืม
yes อย่างเงี้ย
yes <laughs> เออ
give me five คุณทำได้อย่างเงี้ย มันพุชพลัง
ค่ะ
ก็คือไม่ได้อธิบายแก่นแต่ใช้พลังงานเข้าอัดเลยอันนี้ก็จะดีไปอีกแบบ
อืม
จะเหมาะกับจริตคนอีกแบบหนึ่งที่เขามีฐานบางอย่างอยู่แล้วแต่เขาต้องการการอัดพลัง
อืม อืม
ซึ่งของแป๋วแป๋วไม่ได้อัดพลัง
อืม
แป๋วอัดฐานแป๋วปรับสเปคเครื่องยนต์ให้คุณ
อืม
แล้วคุณน่ะไปรับน้ำมันที่มันเหมาะกับสเปคเครื่องยนต์คุณโอเคไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณอยากจะเรียนแบบไหนถามหัวใจตัวเองค่ะพวกครูที่เขาขึ้นมาสอนอะ
อืม
เขามีอะไรข้างในเขาปล่อยออกไปได้
อืม
คุณดูสเปคเครื่องยนต์ตัวเองว่าเราเหมาะที่จะรับน้ำมันแบบไหน
อืม ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าสไตล์การสอนของพี่แป๋วเป็นยังไงเราก็ดูรายการโปรแกรมจิต NLP ไปได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะก็คือแป๋วก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนั่นแหละสรุปว่าเรื่อง passion ฉันมาออกไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม passion ถ้าไม่เข้าใจนะคะเราอยู่ใน
เออ
YouTube ไม่เป็นไรนะเอานิ้วกดหน้าจอแล้วลากกลับไปแล้วเริ่มต้นดูใหม่ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ไหวละเหนื่อยแล้วพักก่อนดีกว่า
เนอะเวลาหมดลงอีกแล้วขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมนะคะท่านใดมีคำถามสามารถเขียนเข้ามาฝากไว้ได้ที่ Facebook Fanpage ของพี่แป๋วนะคะชื่อแป๋ว NLP ค่ะ
ค่ะแล้วก็ YouTube นี่ก็เหมือนกันถ้าอยากจะติดตามกันชอบกันไม่อยากพลาดกันก็ subscribe เอาไว้นะคะเดี๋ยวตอนต่อไปมาปุ๊บจะมีอีเมลไปแจ้งว่าแป๋วมาแล้วค่ะแต่วันนี้เราทั้งคู่ลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ เนอะ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ